ค่ะวันนี้นะคะ วันนี้มาไกลนะคะทุกคน มาอยู่ในเขตของ Risør kommune เลยนะคะ ไกลจากบ้านเรา100กว่าโลเลยนะคะทุกคน ลุงมาถ่ายรูปให้เขาอีกแล้วค่ะ แล้วก็หนาวแล้วนะคะ ตอนนี้2องศาเองค่ะทุกคนหนาวค่ะ โอ้ยหนาวนะคะ แล้วก็อุปสรรคของวันนี้ก็คือเรืออยู่มีหลังคานะคะ เขาจะต้องขับเรือออกมาให้เราข้างนอกถึงจะถ่ายรูปได้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวให้ดูนะคะ โอ้ยหนาวค่ะหนาว นี่ค่ะทุกคน เรืออยู่ใต้หลังคานะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องเอารถนี่ลากออกมาให้ลุงนะคะ ถ้าไม่ลากออกเราก็ถ่ายโดรนไม่ได้นะคะ ถ่ายรูปไม่ได้นะคะ มาไกลค่ะวันนี้ นี่เขามีที่ลากอยู่เห็นไหมคะ แค่ลากออกมาจากหลังคา เขาจะกันหิมะค่ะ ก็เลยเอาไว้ใต้หลังคานะคะ นี่ค่ะ เมือง Risør นะคะ แต่ยังไม่ถึงตัวเมืองนะคะ เป็นเขตติดต่อระหว่างพอสเกินนะคะ ทุกคน เขตติดต่อกับเมืองเรานะคะ วันนี้อากาศแย่มากค่ะ หนาวค่ะทุกคน ขมุกขมัว ตอนนี้บ่ายโมงกว่าแล้วก็ยังหมอกยังหนาอยู่นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ลุงจะขึ้นไปติดสติกเกอร์ก่อน แล้วเขาถึงจะขับออกมาให้นะคะ ทุกคน นี่รถนอนนะคะ โอ้ยหนาวค่ะทุกคน หนาวนะคะ รถนอนคันนี้คันใหญ่มากเลยนะคะ เห็นไหมคะนู่นค่ะ ยาวมากนะคะคันนี้ ไปแล้วค่ะ ใบไม้ร่วงจะหมดแล้วนะคะ เหลือง เพราะว่าหิมะจะมาแล้วค่ะ ตอนเช้าต้องขูดหิมะแล้วนะคะ เอ้ยต้องขูดน้ำแข็งแล้วนะคะ ทุกคน หนาวค่ะหนาว ท่าเรือนี้นะคะ ทุกคน เป็นท่าเรือเล็กๆนะคะ โอ้แต่วิวก็สวยอยู่นะคะ วิวก็สวยอยู่ ซึ่งเอาเรือขึ้นมาจะหมดแล้วนะคะเนี่ย นี่ซูมให้ดู นี่ค่ะ ก็สวยอยู่ค่ะ100กว่าโลค่ะ จากบ้านเรา โอ้ยหนาวค่ะทุกคน แดดไม่มีนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคน ไม่มีแดดเลยวันนี้หนาวมาก หนาวค่ะหนาว ใครยังไม่ได้ชม Nordlys ไม่ได้ชมแสงเหนือเข้าไปดูได้นะคะ Ladda ลงให้ชมไปแล้วนะคะ เมื่อคืนไปเฝ้าเก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆค่ะทุกคน แสงเหนือนะคะ เขามาแค่ 20%นะคะ เมื่อคืนแต่ว่าเราก็เห็นอยู่นะคะ เห็นไหมคะ ใบไม้ก็เหลืองหมดแล้วนะคะ ทุกคน พร้อมที่จะรอรับหิมะเขาจะต้องร่วงลงให้หมดเลยนะคะ ไม่งั้นมันจะกิ่งจะหักค่ะ เขาจะปรับตัวตามสภาพของเขานะคะ ทุกคน อันนี้เป็นบ้านที่อยู่ท่าเรือนะคะ บ้านที่อยู่ท่าเรือ ว้ายหนาว โอ้ยไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน ขอเข้าไปอยู่ในรถแล้วค่ะ หนาวค่ะหนาว เรือวันนี้ที่จะถ่ายรูปเป็นของอู่เขานะคะเนี่ยของอู่ต่อเรืออันนี้ อู่ซ่อมเรือค่ะ เขาต้องลากออกมาให้ลุงนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าไม่ลากลุงถ่ายรูปไม่ได้ค่ะ ลุงบินโดรนไม่ได้นะคะ เห็นไหมคะ เขาต้องลากออกมา ที่เขาไว้ในหลังคาเพราะว่าหิมะจะลงแล้วก็ตอนเช้าน้ำค้างแรงมากเขาต้องลากต้องบังไว้ก่อนค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้คลุมนะคะ เห็นไหมคะ ต้องลากออกมา ลุงอยู่บนรถค่ะ เอ้ยขอโทษค่ะ ลุงอยู่บนเรือค่ะ ทุกคนเห็นไหมเห็นลุงไหมคะ นั่นเลยค่ะ ต้องลากออกมาให้แก เพราะว่าไม่งั้นถ่ายรูปไม่ได้บินโดรนไม่ได้ค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ต้องลากนะที่ลากเขาก็มีล้อนะคะ ก็สะดวกแค่ขับเหมือนกับไอ้ที่ดันรถนอนคันนี้คันใหญ่มากเลยนะคะ เห็นไหมคะนู่นค่ะ ยาวมากนะคะคันนี้ไปแล้วค่ะ ใบไม้ร่วงจะหมดแล้วนะคะ เหลือง เพราะว่าหิมะจะมาแล้วค่ะ ตอนเช้าต้องขูดหิมะแล้วนะคะ เอ้ยต้องขูดน้ำแข็งแล้วนะคะ ทุกคน หนาวค่ะหนาว ท่าเรือนี้นะคะ ทุกคนเป็นท่าเรือเล็กๆนะคะ โอ้แต่วิวก็สวยอยู่นะคะ วิวก็สวยอยู่ ซึ่งเอาเรือขึ้นมาจะหมดแล้วนะคะเนี่ย นี่ซูมให้ดู นี่ค่ะ ก็สวยอยู่ค่ะ100กว่าโลค่ะ จากบ้านเรา โอ้ยหนาวค่ะทุกคนแดดไม่มีนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน ไม่มีแดดเลยวันนี้หนาวมาก หนาวค่ะหนาว ใครยังไม่ได้ชมนูลิสไม่ได้ชมแสงเหนือเข้าไปดูได้นะคะลัดดาลงให้ชมไปแล้วนะคะ เมื่อคืนไปเฝ้าเก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆค่ะทุกคน แสงเหนือนะคะ เขามาแค่ 20%นะคะ เมื่อคืนแต่ว่าเราก็เห็นอยู่นะคะ เห็นไหมคะ ใบไม้ก็เหลืองหมดแล้วนะคะ ทุกคน พร้อมที่จะรอรับหิมะเขาจะต้องร่วงลงให้หมดเลยนะคะ ไม่งั้นมันจะกิ่งจะหักค่ะ เขาจะปรับตัวตามสภาพของเขานะคะ ทุกคน อันนี้เป็นบ้านที่อยู่ท่าเรือนะคะ บ้านที่อยู่ท่าเรือ ว้ายหนาว โอ้ยไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน ขอเข้าไปอยู่ในรถแล้วค่ะ หนาวค่ะหนาว เรือวันนี้ที่จะถ่ายรูปเป็นของอู่เขานะคะเนี่ยของอู่ต่อเรืออันนี้ อู่ซ่อมเรือค่ะ ลุงพร้อมที่จะขึ้นแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ ขึ้นแล้วค่ะ หลังจากเขาลากออกมาให้เราข้างจากในใต้หลังคาแล้ว ลุงก็จะถ่ายรูปไปรอบๆเรือเหมือนที่เคยถ่ายนะคะทุกคน ก็คือวนไปรอบแล้วก็แชะ วนไปรอบแล้วก็แชะ เก็บภาพมาทุกมุมของเรือนะคะ มีเราบริษัทเดียวค่ะที่ถ่ายรูปด้วยโดรนนะคะ นอกนั้นเขาจะเอาหลังคาเก่านี่ค่ะ หลังคา เอาผ้าใบเก่ามาทาบลงบนผ้าใบใหม่นะคะ เขาจะทำกันอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าเขายังไม่ได้เรียนรู้โปรแกรมนี้นะคะ นี่ค่ะ ลุงก็จะถ่ายไปเรื่อยๆ เก็บภาพไปเรื่อยๆนะคะทุกคน โอ้ย อากาศนี่ค่ะ อากาศมันเย็นมากเลยนะคะ มือเราแข็งหมดเลยนะคะทุกคน ถ้าไม่ใส่ถุงมือไม่ได้เลยค่ะ นี่ขนาดยังไม่ติดลบนะคะวันนี้ วันนี้อยู่แค่ 2 ถึง 3 องศา ก็ยังหนาวประมาณนี้ค่ะทุกคน ซันซิกเกอร์นี่เป็นเรือใหญ่นะคะ เรือที่ยาวมาก แล้วก็มีห้องน้ำห้องนอนที่ใหญ่ค่ะทุกคน ห้องรับแขกก็ใหญ่นะคะ เราก็เคยถ่ายให้ดูข้างในมาแล้ว วันนี้หนาวเลยไม่ปีนขึ้นไปค่ะทุกคน นี่เขามีที่ลากที่มีล้อนะคะ เขาจะลากเข้าลากออก ง่ายๆนะคะ เห็นไหมคะ รถนี้ใช้ลากเรือเอามาจากนู่นด้วย จากท่าเรือขึ้นมาจอดบนบกด้วยค่ะ หนาวค่ะทุกคน อากาศขมุกขมัวแบบนี้ต้องนอนห่มผ้าค่ะ ดูค่ะ นี่จะบ่ายกว่าแล้ว จะ 2 โมงแล้ว ตอนนี้ก็ยังเมฆก็ยังแบบครึ้มๆอะค่ะ ฟ้าครึ้ม ฟ้า หมอกก็ยังเหลืออยู่นะคะ หนาวค่ะ นะคะ ถ่ายรูปไปรอบๆเรือนะคะ นี่คนเขามาดู คือเขาไม่เคยเห็นการถ่ายแบบนี้นะคะ เพราะว่าส่วนมากจะเอาอันเก่าไปทาบ นี่เจ้าของเรือกับเพื่อนๆเขาก็มาดูกันนะคะ หลังจากถ่ายเสร็จลุงก็จะต้องขึ้นไปเช็คความยาวของขวาและก็ซ้ายด้วยนะคะ เช็คความยาว เสร็จแล้วค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จภารกิจของวันนี้ค่ะทุกคน เสร็จภารกิจนะคะ ถ่ายรูปเรือเสร็จแล้ว ลุงบ่นหนาวอยากไปอยู่ไทยไวๆแล้วค่ะ ลุงก็ไม่ชอบอากาศหนาวนะคะทุกคน ค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นภารกิจวันนี้นะคะทุกคน ถ่ายรูปเรือนะคะ ก็หนาวค่ะ หนาว ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมติดตามไว้นะคะ จะพาชมอีกหลายๆที่ก่อนที่จะกลับเมืองไทยนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ถ่ายรูปเรือค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน